Honda Jazz หรือว่า Jazz จี เค นั่นเองค่ะ รับฟรีค่ะน้ำมันเต็มถังวันรับรถได้เลยนะคะ ล็อกเปิดและปิดได้จากปุ่มตัวนี้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะคะ เลขไมล์นะคะเพียง หกหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้น หกหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ คุณเอ๋รถสวยขอรีวิวค่ะ by BT Perfect Car ค่ะ วันนี้นะคะเรามีรถเข้าใหม่ค่ะ จะมานำเสนอนะคะ Honda Jazz หรือว่า Jazz จี เค นั่นเองค่ะ เป็นรถรุ่น หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตแนะนำช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สาม เก้า แปด เก้า นะคะ ย้ำค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สาม เก้า แปด เก้า นะคะ หากว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจที่จะโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่น หรือว่าสนใจที่จะจองหรือว่าซื้อรถคันนี้นะคะ หากว่าลูกค้านะคะ สั่งจองและออกรถภายใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ รับฟรีค่ะน้ำมันเต็มถังวันรับรถได้เลยนะคะ โอเคค่ะลำดับถัดมานะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะขอแนะนำนะคะว่าตอนนี้สมมติว่าลูกค้าที่สนใจรถคันนี้นะคะ เรามีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ เล่มของเรานะคะ ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ เสียภาษีถูกต้องก็คือว่าสมมติว่าท่านใดที่ซื้อเนี่ยมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ หรือว่ามีตัวจริงให้ดูได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้เราก็จะมีรีโมทให้คุณลูกค้านะคะ ทั้งหมดสองดอกนะคะโอเค อย่างนั้นไปต่อกันเลยเนาะสำหรับรถคันนี้นะคะจะเป็นทัวร์นะคะ เป็น Honda Jazz นะคะ หนึ่งจุดห้า SV เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ของรุ่นก็คือออปชั่นครบนั่นเอง ซื้อไปก็คือขับได้เลยนะคะ และในช่วงยุคน้ำมันแพงช่วงนี้นะคะ บอกเลยคันนี้เติมน้ำมัน อี แปดห้า ได้เต็มถังวิ่งได้ทั่วประเทศไทยเลยค่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูเอ่อรอบๆรถกันเลย อันดับแรกเลยที่อยากจะรีวิวหรือหรืออยากจะเอ่อบอกลูกค้าทุกท่านนะคะ ว่าใครที่ซื้อรถคันนี้ตัวท็อปมันดียังไงสำหรับตัวเอ๋เองนะคะที่ชอบมากที่สุดในรถคันนี้ก็คือ รถคันนี้มันจะมีเอ่อเป็นกุญแจ smart key เนาะมันจะมาพร้อมกับปุ่มสตาร์ทแล้วก็ keyless นะคะ ก็คือสมมุติว่าคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็แล้วแต่ค่ะ สมมุติว่าเราถือของมาเยอะแยะเลย ไม่มีแบบว่ามือเปิด ที่จะกดรีโมทเนาะเราเอารีโมทเนี่ยไว้ในกระเป๋านะคะ แล้วก็ทำการล็อกเปิดและปิดได้จากปุ่มตัวนี้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะคะเนี้ยแล้วก็สามารถเปิดปิดรถได้เลย โดยที่ไม่ต้องกดรีโมทนะคะ โอเคถัดมาเดี๋ยวเราจะให้ช่างภาพนะคะถ่ายภายในให้คุณลูกค้าดูเนาะภายในเนี่ยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เริ่มต้นเลยจุดใหญ่ ๆ ที่มีเฉพาะในรถ SV ตัวท็อปเท่านั้นคือปุ่ม Start ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะลอง Start ให้คุณลูกค้าดู เพียงหยิบเหยียบเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่มก็คือ Start ได้แล้วนะคะ ง่ายดายมาก เหมาะสมอันนี้ก็จะเป็นเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะคะ เป็นปุ่มสีแดงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ คันนี้ลืมบอกไปตอนแรกเนาะเลขไมล์นะคะ เพียง หกหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้น หกหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ น้อยมากค่ะสำหรับในรถปีนี้เนาะ โอเค ถัดมานะคะ คันนี้นะคะจะเป็น แอร์ดิจิตอลค่ะ ก็คือกดได้เลยเนาะเลื่อน ตำแหน่งนะคะ ปรับองศานะคะ กดเพียงปลายนิ้วนะคะ เครื่องเสียงนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ พร้อมด้วยพวงมาลัย multifunction ค่ะ ปรับเปลี่ยนได้เลยและที่สำคัญนะคะ Paddle Shift ค่ะ เปลี่ยนเกียร์ได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ โอเค ลำดับต่อมานะคะ คันนี้ก็จะมีตัว พับกระจกมองข้างด้วยไฟฟ้าค่ะ ปุ่มนี้นะคะ แง่ มีเฉพาะในตัวท็อปอีกแล้วเท่านั้นนะคะ โอเค ภายในก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ใหม่สะอาดมาก คันนี้นะคะ ลูกค้าพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ โอเค ดูกันที่ยางค่ะ ยางนะคะ ตอนนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้ช่างภาพถ่ายรอบๆให้ดูนะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เอส วี คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ได้ชมกันแล้วเนาะ อันนี้ขออนุญาตโปรโมชั่นนะคะ นิดนึงว่ารถคันนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าซื้อภายใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้นเนาะ ฟรีน้ำมันเต็มถังนะคะ วันออกรถนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนนานถึง แปดสิบสี่ งวดค่ะ แล้วแต่เงื่อนไขของธนาคารนะคะ ขออนุญาตฝากเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สาม เก้า แปด เก้า ค่ะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรได้เลยจะมีแอดมินคอยตอบนะคะ ขออนุญาตฝากร้านนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีแอดมินขึ้นไว้ในเพจให้นะคะ ลูกค้าก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ส่วนโชว์รูมของเรานะคะ อยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกใกล้ๆนี่เองค่ะ ใครมาไม่ถูกโทรมาได้เลยค่ะ ท้ายขออนุญาตนะคะ ลาไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ